ตื่นเต้นมาก
ท้าความก่อนว่าเราอะรออัลบั้มกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็ประมาณ
เราฟังมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก่อนก่อน เอ็ม วี ออกเดือน
ประมาณสองถึงสามเดือนอะตอนเนี้ย
สามสี่เดือนได้ปะ
เอาสามสี่เดือนได้
สามสี่เดือนตื่นเต้น
สองเดือน
และแล้ววันนี้ก็มาถึง อุ้ยชนหัว
เฮ้ย
กลับด้านเลยหมดเลย
หนักมากอ่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่อันเนี้ย
จะบอกว่าอัลบั้มแรกในชีวิตปะ
ใช่ชีวิตนี้ไม่เคยซื้อ
บ้านแรกในชีวิต
อัลบั้มแรกในชีวิตเฮ้ยเราเคยซื้อโฟร์มดว่ะ
อัลบั้มอะไรเลย แบบเลย
เคย
เราเคยซื้อคาราโอเกะว่ะตอนเด็กแต่ว่าพวกเราโกหก
ขอโทษ หนักมาก
แต่นี่เป็นบั้มแรกจริงๆที่แบบ
ของเกาหลีอ่ะที่แบบรอ
ที่จริงจังขนาดนี้แกเลย
เฮ้ย
ขนาดเนี้ย
ยังปวดหัวอยู่เลยอะ
แต่หนักมากขอโทษ
<laughs> ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะไม่กล้าแกะอ่ะ
โอเคทุกคนน้ำหนักอะคนละหนึ่งกิโล ซึ่งวันเนี้ยน้องมุกเป็นคนถือมาให้เลยนะซามอ่ะตบมือให้น้องมุกหน่อยทุกคน
เจเน่เป็นคนดูแลเรื่องราวให้
ใช่ขอบคุณเลเน่ด้วยนะ สานฝันให้พวกเรา
ตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ยอย่าใช้เดี๋ยวเป็นรอยนะ
นี่มึงแค่นี้ก็ได้แล้ว
นี่พี่ยุนกิสอนมา
เฮ้ยแกเก่งว่ะพี่ยุนกิคุยกับแกเป็นการส่วนตัวเห
พี่กิสอนมา
ใช
รอ
พี่กิโทรมาบอก
่
ช้า
เฮ้ย มุกเข้ามาหน่อยดิมุก
เฮ้ยมุกเข้ามาหน่อยดิมุก
มุก
มุกไหนไฟแดงเวอร์
เบล
เฮ้ย
เฮ้ย แกเสร็จกันแล้วเหรอแป๊บนึง
ไม่เป็นไรแกค่อยๆนะ
มันกลิ่นแปลกๆอ่ะ
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
เรามาดมเรารีวิวกลิ่นกันก่อนนะ
อืมกลิ่นแปลกๆอ่ะ
กลิ่นเหมือนเพิ่งเหมือนบ้านที่เพิ่งทาสีใหม่ปะ
อุ้ยแต่ตื่นเต้นมากอะทำไงดีอะ
จริง เฮ้ยเขาสลักตรงนี้มาด้วยอ่ะหน้าบั้มอ่ะ
โอ้ทุกคน ดูรายละเอียดรายละเอียด มันมีเป็นแบบ
มันมี detail เขียนว่า life goes on like an arrow in the forest นี่เป็นเนื้อเพลง
อ๋อ
like an arrow in the forest like an arrow in
โอ้ยตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นจริงทำไงดีอะ
ไม่กล้าหยิบออกมา
เปิดออกมาเลยแกเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไงดีอะพื้นที่ส่วนตัวแป๊บ
แกเราหยิบออกมา
แล้วหยิบพร้อมกันปะ
หยิบยังไงหยิบยังไงหรอ
อ่ะ เราเอ็นปุ๊บ
อันนี้ทีละอันเหรอ
อันนี้ยังไงอะ
เอ็น
หนึ่งสองสาม
มือใหม่ดูออกแล้วว่ามือใหม่ ทำไงอะ
แกเรา
ตื่นเต้น
แกเราตรงเนี้ยมันฉีกได้ด้วย
อะไรอะอันนี้เราถืออะไรอยู่อะ
แกถือมันเป็น
อะไรอะเราถืออะไรอยู่ไม่รู้
หัวใจเต้นแรงมากทุก
photobook
อะ
แล้วมันก็ไปแปะเป็นกระดาษได้นู่นนะ
คน
อันนี้คืออะไรอะแล้วอันข้างในมีคืออะไรอะ
ผมได้ลุกขึ้นยืนเลยครับ
การ์ดการ์ด
อุ้ยทำไงดีอะเฟ้กูเห็นการ์ดแล้วตื่นเต้นอะทำไงดีอะ
เดี๋ยวนะการ์ดคือเราได้ลุ้นเหรอ
ไม่เราดูอันนี้เราดูอันนี้ก่อนปะเราดูอันนี้ก่อนปะ
ไม่ต้องลุ้นเราได้ทุกคน เออเออเออ
เราดูอันนี้ก่อนเรา
โอเค
ทีรันทีรัน
ดูอันนี้ก่อน
โอเคขอให้เพื่อนๆดูก่อนนะ
เฮ้ยเราดูด้วยกันไปทีละหน้าแต่เราไม่กล้าเปิดแรงอะแกเปิดเลย
เขาบอกว่ามันจะขาดระวังนะมันเพราะมันเป็นแบบ
ทำไม
คนมันเป็นประมาณอย่างเงี้ย
มันเป็นแบบฉีกออกไปแปะได้
อ๋อฉีกได้ด้วยเหรอ
พี่จิน
ใช่ อุ้ยอันนี้น่ารัก
นี่
เฮ้ยน่ารักอ่ะหน้าแรกน่ารักมากเลย
มากดูดิ
ดูดิ
อ่ะ
ว้าวนี่น้ำจูนทุกคน อ๋อไม่ไบแอสนะชอบทุกคน น้องก้าน้องก้าทุก
น้อง
น้อง
คน
ก้า
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
อุ้ย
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 ตกใจอ่ะ
พี่หอมดีมากอ่ะ
มึงหน้าแรกน่ารักมากอ่ะหน้าแรกมันเป็นกระดาษแบบ กระดาษแบบเนี้ย
เราขออันนี้ออกก่อนนะทุกคน
หน้าแรกกระดาษเป็นแบบเนี้ย
มึ
เนี้ย
ง ทำไมนะอ๋อมันแบ่งเป็นสองเล่มด้วยทุกคน
ฮะ อะไรอ่ะ
มันฉีกได้ตรงเนี้ย
เป็นสีขาวดำกับสีสีอ่ะโอเค
อ๋อ
โอเค ตั้งสติได้แล้ว
การที่ไม่ดูการที่ไม่ดู spoil มาก่อนมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่รู้อะไรเลยทุกคน
ไม่รู้
จริง
คือเล่มแรกที่เราเปิดมา มันจะแบ่งเป็นสองเล่มนะคะ เป็นอย่างนี้ ซึ่งครึ่งแรกอ่ะเป็นสีสีอย่างนี้เลย
ทำไมของเรามันไม่เห็นเป็นแบบแกเลยอ่ะ
ซึ่งจะมีทุกคนอุ๊ยเมื่อกี้แอบเห็นนะจงกุ๊ก
เป็นเป็นแกต้องตรงนี้
แล้วก็ที่เหลือเป็นขาวดำค่ะ
นี่เห็นไหม มันแบ่งครึ่ง
อ๋
คือแบบว่า
ใช
อ
่
เท่มากอ่ะ
อ๋อแบ่งครึ่ง
ใช่
<laughs> แต่ทำไมของกูมีขาวดำฝั่งนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยกูเปิดมานานอีกแล้ว ใครขั้นไว้กูวะ
เฮ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อะน่า
เฮ้ยขอตั้งใจดูแป๊บนึงอ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นพี่โฮปนี่ อยากได้เก้าอี้อันนี้อ่ะ
ทุกคน
เรากลัวแตกถ้าเรานั่งอะ
จองจองกุ๊กทุกคนจองจองกุ๊ก
จอมจองกุก
เราถามจริงๆอ่ะ
บีทีเอส อุ้ยอันนี้ดีมาก
หุยพี่จีนทุกคน
ทำไมพี่จินได้อยู่กับหน้าดำอ่ะอุ้ยอันนี้ดีมากแบบ
แก
ดีมากๆอ่ะ
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะเอาลง
อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าในอัลบั้มของเรายังไม่จบนะ
ไม่อยากดูอีก
มีอีกเราไปดูอันต่อไปกันเลยไหม
คนนี้สวยมากเลยนะ
เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ
มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ
เราขอบอก ก่อนว่าอันเนี้ยฉีกได้ไปแปะ
ไม่เราขอดูอันนี้ต่อ
ผนังบ้านใช่
หรอ เฮ้ยแต่เราว่าเราไม่ฉีกแน่ๆเลยอ่ะ
เราก็ไม่กล้าเหมือนกันว้ายเดี๋ยวขาด
มึงอยากให้มึงเปิดดูแล้วอ่
ไม่ฉีกแน่นอนจริง
จริงเหรอ
ะจริงๆ
อันนี้ไม่รู้จริงว่าอันต่อไปเป็นอะไร
เราขอดูแป๊บเดียวอ่ะเพื่อน โอ้ยอยากรู้อันนี้คือสี่คนอ๋อกุ๊กพี่โฮปพี่จิน เฮ้ยเอ็นดูมากอ่ะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ค่อยดูก็ได้
อันนี้เหรอ
เท่มากอ่ะที่มันขาวดำอ่ะ เนี่ย
การ์ดการ์ดเฮ้ยอันนี้ดีมากอ่ะ
ไม่ดูหรอกนะ
โอ้ my god
แต่ว่าเขาให้หลุดได้อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ หุย
สวยแล้ว
โอ้
อันนี้น่ารักอ่ะ
อ่ะ สวยแล้วอ่ะ
ใช่น่ารักมากอ่ะ
สวยแล้วอ่ะขาดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยแล้วอ่ะทุกคน
เฮ้ย โอเคชิ้นต่อไปนะคะทุกคนเป็นสมุดเล่มเล็กเป็นแบบบางขึ้นมาหน่อย
อย่าหรอก
แล้วก็เป็นสีสีใช่
อันนี้เหรอ รู้เลยว่าแบบ โอ้ยน่ารักมา
โอ้ยนี่น้องจิมินนะคะ
เราเปิดมาเจอ
ก
อุ้ยอันเดียวกัน เป็นหน้ากลางพอดี
ใช่
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบอันนี้เป็น detail แบบลายมือเขาอะเวลาทำงาน
เอ้ยของเราก็
โห โห
โห เฮ้ย
นี่แพร
โหลายมือ
อ๋อเขาตั้งใจให้เป็นสมุดโน้ตใครจะใช้วะใครจะกล้าใช้วะ
เออ
โหทุกคนแท
โห
โอ้
โห
โห
แกเห็นแล้วทุกคนแทดีมากเลยอะ
โอ้ยเสื้อตัวเก่ง
เสื้อตัวนั้น
นี่ลายมือพี่นมจุนช่วย
หมออะไรมือหมอดูไว้
เอ็นดู
ผู้นำประเทศดูไว้
จริง
คนนี้หลับบอ
เฮ้ยอยากอ่านออกอะอยากอ่านออกอะ
ไหนกุ๊กอะไหนกุ๊กอะ
เฮ้ยเป็นอะไรอะ
แกแกแก
แกเห็นอันนี้ปะ
อันเดียวกัน
น้อง น้องอะ
น้อง มุกน้องมุกแบบแกเห็นอันนี้ป่ะหันไปเป็นอันเนี้ย
น้องหลับ
หลับอ่ะน่ารักมาก
แกคนนี้เขาแง่อะ
ลายมือใครอ่ะ
ลายมือพี่จินอ่านยากนะเนี่ย
โห น้องก้าตัวเล็กมากค่ะทุกคน
น้องก้า
น้องก้า
นี่ไงรูปนี้ที่หลุดไปเป็นรูปปกกุกอะ
อ๋อ
แต่เราว่าแทดีมากๆเลยอะแกถึง
แกว่านี่ลายมือใครหรอ
เฮ้ย
แทยังอะ
ลายมือน่ารักอ่ะ
พี่จินดีอะ
ลายมือพี่จินอ่านไม่ออกเลยแก
เป็นหมอ
แต่เราชอบ
เฮ้ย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 เรารู้ลายมือแป๊บนึง
อันนี้อันนี้
แก
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ลายมือจิมเป็นเหมือนผู้ใหญ่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลายมือจินมีลายมือพี่โฮป
จริงหวัดมากๆอ้าว
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
เฮ้ย
เฮ้ยแกเก่งว่ะ
มากอ่ะ
ลายเส้น
แล้วอันนี้ลายมือพี่โฮปปะ
น้ำตาลจำลายเส้น โอ้ my god
ลายมือพี่โฮปอะอ่านไม่ออก
ต้องเห็นกับตานะ นะ
เฮ้ย
เพื่อนๆนะ
เมื่อ
เห็นกับตานะ
นะ
เพื่อนๆดู คิดดูความงามนะคะ
จงโฮซอ ความงาม
ลองดูนะคะ งดงามขนาดไหนนะคะ
เฮ้ย
อาร์ เอ็มคิมนัมจุนนะคะ
เฮ้ยเราว่ามันแบบมันมันมันเอ่อล้นมากอะทุกคน
ไม่ไปแอบนะคะ
ตอนนี้เราผ่านไปแล้วสองเล่มนะคะ
โอเค
ต่อไป
เราจะไปที่การ์ดเลยไหม
เราจะไป
ไปด้วยกันเลย ไปด้วยกันต่อ่เลยอันนี้ของใครของใคร
ที ของเราปิดแล้วอะซวยแล้วอะของเราปิดไปแล้วอะ
อันนี้ของมึง แกแกเปิดไปได้แล้ว
เฮ้ย แหละ
แล้วมันก็มีการ์ดเล็กๆก่อนใช่ไหม
ฮะ
อันนี้เป็นแบบเหมือนว่าของแท้อะ
ฮะ
เป็นเหมือนอารมณ์แบบ
ขอขอหันไปจานแป๊บนึง
เฮ้ยใบแรกที่เจอน่ารักมาก
โอ้
อันนี้น่ารักมาก
ใช
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักมาก
่
น่ารักมาก very much
น่ารัก
อันนี้
อุ้ย
สุด
ก็คือ
เราเปิดมาเจอคนแรก
เหมือนให้ดูว่าเป็นลิขสิทธิ์ของแท้นะคะ ถ้าเปรียบกับกระเป๋าชาแนลคงเป็นโฮโลกระเป๋าโฮโลใช่ไหมคะ
อืมใช่
เรามีบาร์โค้ดค่ะ
คนนี้น่ารักจังครับ
คืออะไรอ่ะสแกนแล้วได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก สแกนเข้าไปใน Weverse Shop เฉยๆแล้วก็ได้แต้มปะ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นอัลบั้มที่แบบว่าไม่ต้องเลือกการ์ดเขาให้หมดเลยให้ทุกคน
น่ารักอ่ะ ได้ทุกคนแบบนี้เลยนะ
อุ้ย พี่กินน่ารัก
ได้ทุกคนเลยจริงๆนี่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 
น้องคนนี้
อ๋อทุกคนนอนท่าเดียวกันค่ะเพื่อน
นี่นี่ ใช่ทุกคนนอนท่า
ทุกคนนอนลงหมดเลยในห้อง
ๆนี่นี่
เดียวกัน
ที่เขาปล่อยเป็นแบบ
นี่นี่
teaser รูป
ให้ดูนะ
ทุกคนชอบห้องไหนมากที่สุดหรอ
อันนี้
อืม
อุ้ยน้องยุนพี่ยุนกิแบบ
น้องโก น้องยินกิ
โมมิมากอ่ะ
นี่นี่นี่พี่ดูพี่
คนนี้เขาแบลมาจากไหนอ่ะ
พี่ดู พี่ดู
พี่ดูพี่ดู
เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบห้องไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะ อยากรู้มากเลยอ่ะแต่ส่วนตัวพวกเราอ่ะ
ดูนะ
เราชอบห้องไหนที่สุด เอาแบบ ห้องอ่ะ สำหรับเรานะ เราชอบห้องของพี่นำจุน
แกชอบห้องหรือว่าชอบคนเหรอ
แกชอบห้องหรือคนนะ
แล้วแกชอบห้องใคร
เราชอบดอกไม้นะ
ถ้าห้องเหรอ
<laughs> ห้องมึงอ่ะ แกชอบห้องพี่โฮปดิ
ถ้าเป็นห้องเราชอบห้องพี่น้ำจูนแบบอยากอยู่อะ
ใช่ มันดูอบอุ่นไง
มันดูอบอุ่น
แต่ว่าถ้าถ้าแบบเลือกสีสีเราก็ชอบอันนี้อยู่
ห้องกุ๊กดูเสียงดังนิดๆอ่ะ
ใช่
แล้วอะห้องนี้น่าอยู่อะ
ใช่ ส่วนห้องกุ๊กอ่ะก็
แกเราชอบความสี
เหมือนห้องเด็กผู้ชายที่จะมีหลอกเซนเซอร์ด้วยนะ
<laughs>
เผื่อเด็กๆดู จริงๆห้องแท้ก็ดู
โหจีมินน่ารัก
ห้องนี้น่า
ราชวงศ์
มากอะ
จะหอมมากๆเลยอ่ะ
น่าจะจามว่ะ เอาจริงๆ
เออน่าจะแพ้
คือพอรอๆน่ารักมากเฮ้ยนอนทับพี
เฮ้ย
พอรอ่รอเพื่อน
ต่อไปคือมันจะเป็นรูป
เป็นโปสการ์ดที่เขาถ่าย
น่ารักอ่ะเรามาเดากันไหมว่าใคร
โอ้
โหยากอะ
แล้วใครเฉลยอ่ะ
ไม่มี
ไม่เขียนไว้ด้วยแต่อันนี้เป็นรูปที่พี่ยุนกิวาด นี่
ฟังไม่ถูกเลยอะ
เอออันนั้นอะพอจำได้
ที่เหลือไม่รู้แล้วอ่ะ
อันนี้เรานะว่านำจุดนะดูอบอุ่นเหมือนห้องเขา
อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้ไม่อยากเดาอ่ะใครรู้บอกด้วยนะ
ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้แบบอะไรเออมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้พี่นำจุนทำกระจกแตกเราว่าใช่
ใครรู้บอกด้วยนะ
อันนี้ห้องจีมินปะ
ต่อไปคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกรอบรูป
คนทุกคนต่อไปนะคะ
แกเราไม่กล้าเอาออกอ่ะ
คือความอลังการเบาๆ
อันนี้คือสิ่งที่เราซื้อมานี่
อันนี้คือสิ่งที่แบบอุ้ยแก แก
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก
สิ่งที่เราตั้งใจซื้อมานี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเปิดฟังในรถรถใครใส่ที่ใส่ซีดีได้บ้าง ขอไปฟังหน่อย
ตอนนี้คอมกูก็ใส่ไม่ได้แล้วด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไร
เรามีอะไรจะบอกเพื่อนๆด้วย
ไอ้ปูไม่กินข้าวเหรอ
นี่นี่มันทำแบบนี้ได้นะ
อ๋อใส่เป็นปก
ใช
อุ้ยตั้งเป็นอย่างนี้ได้ด้วย
่
ใช่
เพื่อนๆ
ตั้งเป็นกรอบแบบนี้
แล้วก็จะเป็นแบบอย่างนี้
จริงๆไม่ต้องเห็นพวกเราเลยก็ดีนะ
จริงจริงจริง
สวยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
อันนี้เลือกรูปได้ว่าแบบจะใช้รูปใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ตั้งแบบนี้ได้
เราได้รูปไหนกันเราจะไม่ดูว่าพวกแกได้ไหนกันจะเอาอันนี้
ตั้งรูปตัวเองได้ปะ
นี่น่ารัก
เราเห็นแล้วนะอุ้ยอันนี้น่ารักมาก
อยากเลือกบ้างอ่ะขอเลือกก่อน
นี่ของเรา
เฮ้ย เหมือนไม่หมด
ยังไม่หมดเพื่อนๆมันยังไม่หมด
ใช่ นี่น่าจะเป็นลายมือ
ก็คุ้มค่ากับการที่เสียเงินแล้วก็รอมันรอแบบนาน
อุ้ยอุ้ย รอ
จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็น
มากๆอยู่นะ
อุ้ย
เห็น
ของแกเห็นแล้วทำไมของเราไม่เห็น
โอเคต่อไปนะคะทุกคน
เขาไม่ทำด้วยกัน
เป็น
ชื่อ
แน่เลย
track list นะคะ
ชื่อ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 
ว้าย
Oh my god
เฮ้ยข้างหลังน่ารักอ่
จิมินเหมือนเป็
เฮ้ย
ะ
ดเลยนะ
อยากเห็นหน้า
จิมินเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
น่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักอ่
อุ้ย
แกเรายังแกะไม่ได้เลยอ่ะ
ะ ข้างหลังเป็นลายมือเขาตอนเขียนเนื้อเพลง
เขาคือเรา
ลายมือเขาเอง นี่น้องจิมินเป็นคนวาดถังขยะอยู่ไหนเนี่ย
ไหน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 
ถังขยะถัง
ถัง
พูด
ขยะ
ขยะนี่
มาเถอะได้
นี่ แกเราปวดเข่าอ่ะเราเหมือน
เฮ้ยวาดสวยนะเนี่ย
นี่น้องจิมินวาดถังขยะ
แก
ปวดเข่าเหมือนกัน
แก
นี่เขาทำอันนี้สวย
เราขอโทษที่แบบ
คือทุกคน
ปูรู้เปล่าใครเป็นใคร
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ
แง่
รู้ โห
ไม่กล้าแปะหรอกนะ
อันนี้สวยอ่ะ
โอ้ my god
ทำสวยมากเลยอ่ะ
ปูจะให้ดูอัลบั้มเขาปังมาก
อันนี้น่ารักจัง
หัวใจเต้น
แกเอา
เลย
แรงมาก
ไปดูดิเอาไปดูแกเปิดดีๆนะ
อันนี้น่ารักจังเลย
ได้แกถนอมยิ่งกว่าอะไร
ทุกคนค่ะน้องแทน่ารักมากเลยนะคะ
น้องแทไหน
ดูดิเหมือนโนบิ
เฮ้ยกูยังไม่เปิด
อุ้ยพี่ยุนกี่เหมือน
ตะเลยอะ
แล้วกูไม่ยอมเปิดของตัวเอง
ใส่เสื้อคุณพ่อเลย
อันนี้คือสั่งมาจากเกาหลีเหรอ
อะเป็นไรอะ
ยา
ใช่ดิแก
มึงเขาทำดีมากเลยอ่ะเขาเรียก
แกพี่จินแบบเสื้อยับอะ
มึง
ว่า
แบบใช่
อัลบั้มนี้พวกเขา
เสื้อ
เลย
ทำกัน
ยับ Y U P P Y U P ล้อเล่นผิดอัน
เสื้อ
แกอัลบั้มนี้เขาทำกันเองด้วยนะปูใช่น้อง
จิมินเท่ จิมินเท่
จิมินเท่มาก
จิมินเท่แล้วโตแล้ว
ครบหล่อเหี้ย
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆถ้าเพื่อนลองเดากันนะว่าใครเมนใครกัน แต่เราจะไม่บอกนะ เพราะเราไม่ bias เพราะจริงๆเรารักทุก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ยากอ่ะลองไป
คน
ใช่
ดูใน
ใช่
reaction เลยนะไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ให้เพื่อนลองเดาเอาแล้วกัน
อยากไปนั่งดูอันนั้นเลยอ่ะเงียบๆคนเดียว
baby หลับทุกคนพูดเบาๆ baby หลับ
น่ารักมาก
เบบีหลับ
baby หลับ
นี่กอดปะเนี่ย เป็นกอดปะเนี่ย
กอดอันนี้ของใครลิขสิทธิ์เก็บปะ
ถึงเวลาที่น้องๆจะต้องตบตูดนอนแล้วนะ
ใช่เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนี่
กุกกี้เหรอ
อันนี้เป็นของแถมจาก Weverse
อ๋อ เราสั่งมาแล้วอันนี้ Weverse แถมมาให้ได้ทุกคนเลย
ใช่
เป็นสมุดโน้ต
เราขอเก็บก่อน
สมมติหนุด
สมมติหนุด
ใช่ปะปูบอกว่าทำไมเขาสะพรั่งขนาดนั้น
อันนี้ของน้ำตาล
เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็แกะดูของครบกันแล้วเนาะ
แล้วร้านที่เราสั่งมาแถมอันนี้มาด้วยน่ารักมากของแถมเล็กๆน้อยๆอย่าลืมรีวิวกันบ้างนะ
ใช่ น้อยเดี๋ยวรีวิวกันบ้างนะ อุ้ยพูดพร้อมกันเลย
พี่เขาชื่อร้านอะไรนะจำไม่ได้เลย
เออจริงก็ขอฝากติดตามร้านนี้ไว้ด้วยนะ
ร้านอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างล่างก็ได้
ขอถามความรู้สึกเพื่อนๆหลังจากเปิดดูบั้มได้ไหมว่ารู้สึกไงกันบ้าง
ตื่นเต้นมากอะเลยไม่ได้ไปนั่งดูดีๆอะ
เราอิ่มเอมมาก ๆ เลยอ่ะ
คุ้มกับที่รอมาก
ใช่รู้สึกว่า
แล้วก็รู้สึกว่า
ดีมากอ่ะ
แบบ ทุก detail เขาคิดมาแล้วอะจริงๆ
มันเติมเต็มอ่ะ
จริง
เพราะว่าเนี่ยเขาประชุมกันนานมากกว่าจะออกมา
อันนี้แกะไหม อันนี้มีอะไรด้วยนะ
ใช่ซึ่งอัลบั้มนี้พิเศษมากๆนะคะทุกคน
เอออันนี้ น้องไม่ได้บอกมีอะไรอยู่ข้างในด้วยใน Weverse
จริงเหรอ โอเค ทุกคนของเราอยู่นี่
ยังไม่จบ
เริ่มหิวแล้วอ่ะ
แกะก่อนนะ
ดีเหมือนกันนะ
จริงใช้พลังงานเยอะมากเลย
ตัดมากี่ป่ะ
ไม่เมื่อกี้ก็ต้องรีบกินแน่ ๆ เลยเข้ามาแกะ
จริงแกฉลาดมาก
เฮ้ยแม่งูหลาม
ไม่งูหลามใครอ่ะเฮ้ยยังไม่ได้ไปดูหน้านั้นเลยอ่ะ
พี่ป๋าเหรอ
ป่ามึงอะ
พี่ป๋าเหรอไหนไหนไหน
ไม่งูหลาม
แม่งเหวยกินน้ำบ่อไหน
ชอบที่แบบเงยหน้าไปปูดุยืนดูอยู่
เฮ้ย
ใครแก่แล้วให้เราบ้างอ่ะ
แกะแกะแกะยังไงเฮ้ยพี่พี่นุกพี่ถุนได้แล้วอ่ะเอ้ยพี่มุก
พี่มุก
พี่พี่มุกอย่าเพิ่งเปิดนะ
เดี๋ยวขอแกะก่อน ได้
เออแกะ
มาแกะให้
สวยสวยสวย
ให้หน่อยเนี่ย สวยแช่แกเขาคิดกันเองนั่นนะอันเนี้ย
หล่อปะ
ทำดีอ่ะ
เฮ้ย พูดดีนะ
ทำดีได้ดี เพื่อนๆแกะไม่ออก
แง่แง่แต่คุ้มมาก ไม่เคยเห็นอัลบั้มไหนหนาและหนักขนาดนี้มาก่อนเลยอะแบบเนาะแบบ
แกะไม่ออกอ่ะ
เราแกะให้ไหม
ใช้เล็บไม่ได้เหรอ
แกะ
ไม่ได้อ่ะ
หนักมาก
ข้างๆดิตรงขอบขอบ
อ่ะน้ำตาลแกะอันนี้เองนะมานี่
ตรงมุมมุม
ไม่เอาเดี๋ยวขาดมา ก่อนนะ แป๊บนึงนะ
อย่าบอกนะ
ผิดเหรอ
อ้าว
ธรรมดา
เย้งั้นเราเปิดพร้อมกันนะทุกคนถึงเราจะผิดหวังเรื่องห่อไข่แต่เราไม่ผิดหวังเรื่องอัลบั้ม
ไม่เห็นน้องมุก หนึ่งสอง
สองสามอุ้ย
อ๋อ อันนี้ Weverse แถมใช่ปะ
ทำไมเราไม่มีอ่ะ
ฮะ
หน้าแรก
ฮะ
เฮ้ย
แกเอาของเราไปเลย
มีมีมี หาก่อน
เฮ้ย อันนี้น่ารักมากเป็นโปสกา
โอ้
จิ
ร์ดเหรอ
ย
มิน จิมิน
น้องแบบ อืม น่ารักจัง โอเค
เป็นโปสการ์ดอ่ะ ใหญ่มากไม่เคยเห็นโปสการ์ดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนโอ้
ลายมือน่ารักมากๆอ่ะ What
ให้ของขวัญ Weverse ให้เราเหรอในวันเกิดเหรอ ของพวกเราไงพวกเราเกิดช่วงนี้
ใช
ใช่ I
่
เฮ้ยทุกคนพวกเราเกิดช่วงนี้ด้วยนะ
know.
เราทั้งสามคนที่เป็นของขวัญจาก BTS ที่ส่งทั้งมอบให้กับพวกเราขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณนะบังทันโซนยอนดาน
ขอบคุณนะ แกเป็นพี่คนโต
ใช่
คิมนัมจุนคิมซอกจิน
คิมซอกจิน
มินยุนกิ
มินยุน จางโฮซอกพัก
จองโฮซอก พักจีมินคิมแทยองจองจองกุก
คิมแทยองจองจงกุก
บี ที เอส
มีความสุขมากดูออกปะ
เราปิดรายการได้แบบ
เสียในทางว่าเซลล์